สวัสดีครับพามาเที่ยวอำเภอน้ำยืนครับมางานเทศกาล ผลไม้และของดีอำเภอน้ำยืนประจำปีพ.ศ. 2567 งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 มิถุนาถึงวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายนนี้เด้อครับบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับซึ่ง บรรยากาศภายในงานนี้คือมื้อแรกครับที่ผมได้เข้าไปร่วมงานนำเพิ่น ร้านค้าร้านขายก็กำลังตั้งร้านเด้อครับมีผลไม้ ต่างๆจากสวนเป็นจากเกษตรกรโดยตรงในอำเภอน้ำยืนนะครับ ผลผลิตทางการเกษตรสุดยอดครับโดยเฉพาะ ทางด้านไม้ผลทุเรียนส้มโอนี่ก็บ่แพ้หม่องใดเลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นปลูกในดินภูเขาไฟก็ว่าได้คือว่าดิน ภูดินแดงเนาะนะครับผลผลิตทางการเกษตรของอำเภอน้ำยืนนี่ก็หลากหลายหลายอย่างนำกันบ่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวน ยางพารานะครับหลายสิ่งหลายอย่าง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับค่อยๆเบิ่งไปนำกันนี่คือสวนแต่ละสวนก็ออกมาพร้อมกับการันตีใบประกาศเนาะจากหน่วยงานราชการที่เพิ่นเคยได้เข้าไป ส่งเสริมนี่คือบักทุเรียน ปีนี้ก็เริ่มต้นจาก180 บาท 190 บาทก็แล้วแต่สวนมีแต่ภูใหญ่ๆภูงามๆทุเรียนหม่องนี้รสชาติดีแฮงครับกรอบนอกนุ่มในนะครับโอ้ เป็นทุเรียนที่ น่าชิมกันแล้วกันนะครับสำหรับหม่องนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งอีกแผงหนึ่งครับ นี่มีฮอดหวายครับหวายนั่งบัดนี้โอ้หวายป่าหวายเพิ่นปลูกได้ครับคุมื้อนี้หวายก็ได้เนาะนะครับบักเงาะมีบักลำไยมีข้าวโป่งโอ้หลายอย่างอีกโซนหนึ่งก็อีกฝั่งหนึ่งก็สิถ่ายแม่ภาพให้เบิ่งเนาะนะครับนี่คือ แก้วมังกรจากสวนเรื่องศักดิ์ นี่ครับบรรยากาศภาพ รวมโดยมือแรกเนาะนะครับพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งอย่าลืมนะครับ ผู้ใดบ่ได้ไปครับวันอาทิตย์นี้วันสุดท้ายแล้ววันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน 2567นี่คือ อะโวคาโดบ่อะโวคาโดเนาะ <laughs> เป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ ไปปั่นเนาะไปปั่นกินกับนมบ่นอน นี่คืออีกโซนหนึ่งครับโซนหน้าสนามของที่ว่าการอำเภอ ก็มีพันธุ์ไม้ต่างๆครับโซนนี้จะเป็นเรื่องของพันธุ์ไม้ บ่ว่าจะเป็นไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ ยางพาราแล้วก็อีกด้านหน้าก็สิเป็นเรื่องของเวทีกลางแล้วก็จุดออกร้านของนิทรรศการจากหน่วยงาน ภาครัฐภาคเอกชนเนาะหลายๆหน่วยงานก็ได้ออกมา บริการพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงาน แล้วก็ได้รับความรู้กลับไปนำครับ นี่อีกโซนหนึ่งครับกำลังพาพี่น้องมาเบิ่ง สกต.ก็ออกมาเด้อครับสกต.บริษัท บริษัทโซลาร์เซลล์ บริษัทขายปุ๋ย นี่คือหน่วยงานจากกรมพัฒนาที่ดินเนาะ บริการพี่บริการน้อง ในเรื่องของแจกปัจจัยการผลิต สารเลี้ยงจุลินทรีย์ พอดอต่างๆ นะครับ นี่คืออีกจุดหนึ่งตรงข้ามกับบูธกรมพัฒนาที่ดิน ก็คือมีการโชว์นวัตกรรมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์นะครับ พี่น้องกำลังขนของมาประกวดกันนะครับ ซึ่งผลผลิตทางการเกษตรมาประกวดหลายอย่างนะครับ มีตั้ง 10 กว่าชนิดนำกัน นี่คือซุ้มประกวดหรือว่าเต็นท์ประกวด ซึ่งทางสำนักงานเกษตรอำเภอน้ำยืนนะครับ เป็นผู้จัดขึ้นร่วมกับทางอำเภอน้ำยืนนะครับ อู้ มันนะครับ มีแต่หัวใหญ่ๆ มัน เงาะ บักหุ่ง บักหุ่งสุก บักหุ่งดิบ บักสีดา มีเบิดนะครับ บ่ว่าจะเป็นทุเรียน หมอนทอง เงาะ กล้วยไข่ กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า มะละกอดิบ มะละกอสุก โอ้ มีหลายอย่างครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งข้างใน ขั้นตอนวิธีการเฮ็ดจั่งใดนะครับ เริ่มต้นกะพี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะนำผลผลิตทางการเกษตรเข้ามาประกวดตรงนี้ครับ ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ ว่าไผเอาหยังมาประกวดจากสวนใดแน่นะครับ ซึ่งอีกช่วงบ่ายๆ ทางคณะกรรมการเพิ่นก็สิเป็นการตัดสินแต่ละอย่างนะครับ มีเกณฑ์การตัดสินผลไม้แต่ละชนิด บ่ว่าสิเป็นเรื่องของความสมบูรณ์ สีผิว ความสุกพร้อมรับประทานนะครับ นี่คือเสื่อทางงานเพิ่นก็จัดขึ้นนะครับ เฮ็ดไว้ขาย ตัวละ 300 บาทนะครับ คือนี่ก็เกษตรน็อต <laughs> เกษตรน็อตกำลังจัดเตรียมพื้นที่เนาะนะครับ นี่คือทุเรียนแต่ละสวน นี่กำลังทยอยมาบางส่วนนะครับ แต่ละลูกแต่ละสวนก็มีแต่หน่วยงามๆ ครับ พูใหญ่ๆ ครับ แต่ว่าหลักเกณฑ์การประกวดเนี่ยเฮาค่อยว่ากันนะครับ เงาะ เงาะเบิ่งจากสีผิว มีใบติดไหม มีใบติดนำบ่ ตัดแต่งสวยงามบ่ ความหวานเป็นแบบใด ความสุกพร้อมรับประทานบ่ หลักเกณฑ์การตรวจของเพิ่นเนาะนะครับ ของคณะกรรมการ เดี๋ยวเพิ่นจะประชุมกันอีกเทื่อนึงล่ะครับ ปาล์มน้ำมันก็มีครับ แหล่งผลิตปาล์มน้ำมันของจังหวัดอุบลหม่องหนึ่งก็คืออำเภอน้ำยืนเด้อครับ นี่คือบักลำไย <laughs> โอ้ย แต่หน่วยงามๆ เนาะ หน่วยงามๆ หน่วยหวานๆ เอา เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ในช่วงของการประกวดว่าสวนใดจะได้อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 แล้วก็รางวัลชมเชย มันก็มีแต่หัวใหญ่ๆ เนาะ หัวใหญ่ๆ เปอร์เซ็นต์แป้งเยอะๆ นะครับ ผมสอบถามว่า อู้ เป็นหยังคือหัวใหญ่ เพิ่นว่าเพิ่นปลูกกับร่องทุเรียน กับร่องยางพารานะครับ บักพร้าวก็มีครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอม พร้อมดื่ม พร้อมรับประทาน เอา เดี๋ยวค่อยมาประกวดกันว่าความหอมความหวานเป็นแบบใด บักพร้าว บักมี่ บักสีดา สีดาพันธุ์กิมจูเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าค่อยว่ากัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปจนจบ งานผลไม้อำเภอน้ำยืนครับ